กินง่ายอยู่ง่ายอีกคือเก่ามื้อนี้ครับพี่น้องแมวครับ มามาครับ กินข้าวนำกันครับ ข้าวเช้ากินตอน 4 โมงเช้าครับพี่น้องแมว มาเด้อ มาเด้อ กินง่ายอยู่ง่ายอีกคือเก่า อาหารเช้าเฮาครับ มื้อวานก็อิ่มบุญแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่ต้องกินหลายครับ เช้านี้ครับ เพราะว่าอิ่มบุญมื้อวานเต็มที่ครับ หัวหน้าใหญ่ครับ คุณยายครับผม มาแต่วัดหลวงปู่ศิลา ไปถวายพระ ทั้งพระ ทั้งผ้าไตร ทั้งปัจจัยพี่น้อง เอาละครับ กินง่ายอยู่ง่ายแบบวิถีชีวิตบ้านๆ ของบ่าวเลาะฮ้านเด้อนางเด้อครับ ปลากระป๋อง เชื่อบ่ครับว่าปลากระป๋องมันเป็นปลาซาดีนในซอสพริก เป็นปลาที่มีคุณประโยชน์นะครับผม อันนี้เรื่องจริงเลยพี่น้อง เรื่องจริงมีคุณประโยชน์ เฮ็ดให้อายุยืนเพิ่นว่า อาหารที่เฮ็ดให้อายุยืนมี จำบ่ได้ประมาณสี่อย่างนั่นล่ะนะครับผม อันนี้ไปค้นเบิ่งนะครับพี่น้องนะ ไปค้นเบิ่งในเว็บไซต์นะครับผม หนึ่งในหั้นก็จะมีปลาซาดีนก็คือปลากระป๋อง แล้วก็มะเขือเทศก็แม่นครับ แล้วอันหนึ่งอีกหยังเนาะ มันมีอยู่สี่อย่างนะพี่น้อง <coughs> มีอยู่สี่อย่าง แต่ว่าบ่าวเลาะฮ้านจำบ่ได้ แต่ที่จำได้สองอย่างก็คือปลากระป๋องนะครับผม ปลากระป๋องคือว่าปลาซาดีนนี่ละนะครับผม ปลากระป๋องแบบใดก็ได้นะพี่น้อง <coughs> ขอให้เป็นปลาซาดีน ปลากระป๋องที่อัดในกระป๋องนะครับ แล้วก็สองก็มะเขือเทศ ถ้ากินอยู่เป็นประจำ เชื่อว่าเฮ็ดให้อายุยืน อันนี้จริงบ่จริงบ่รู้นะครับผม แต่ว่าเข้าไปเบิ่ง ไปเสิร์ชเบิ่งใน Google หรือว่าใน YouTube ต่างๆ ได้นะครับ มีมูลความจริงอีหลี นี่ครับ กินง่ายอยู่ง่ายแบบฉบับของบ่าวเลาะฮ้านเด้อนางเด้อ แล้วก็ต้มไข่ ไข่ต้มหน่วยเดียวพอแล้วครับ กินผู้เดียวหน่วยเดียวพอแล้ว ผักก็มีดอกข่า ดอกข่าปลูกเองครับผม ปลูกเองอยู่หน้าบ้าน หลังบ้านก็มีใบผักอีเลิศ เขาเอิ้นผักอีเลิศ ผักอิหยังกับใบชะพลูติฮะ นะครับ ใบชะพลูแม่นบ่ฮะ ผักอีเลิศ ข้อยก็บ่ค่อยเก่งศัพท์ไทยปานใดเด้ แล้วก็มีใบ นี่ผักอิหยังฮะ ผักอิหยังน้อยเนาะ มาคือคิดบ่ออก ผักอิหยังเนาะ ข้อยคือคิดบ่ออกบาดนี้ สม ผักติ้ว ผักติ้ว โอ้ย สมอง เคาะจักบาดกันเนาะ สมองบ่ดี ผักติ้ว สิออกรสส้มจักหน่อย เปรี้ยวส้มจักหน่อยครับ กินกับลาบได้ทุกอย่าง ว่าน้ำลายแตกนะครับ ขาดบ่ได้คือกระเทียม กระเทียมนี่ถือว่าคนจีนเขาเจ้าสิบ่ขาดนะครับ กับเมนูต่างๆ บ่ว่าสิเป็นอาหารแบบใดก็ตาม มันเป็นสมุนไพรหลักของคนจีนนะครับ พวกไอ้คนจีนเขาเจ้ามักกินนะครับ เชื่อว่าสิบำรุงร่างกาย หรือว่าเป็นยาชูกำลัง เป็นสมุนไพรชูกำลัง หรือว่าผักชูกำลังก็ว่าได้นะครับ มามามาบัดนี้ครบแล้วผักครบแล้วบักพริกบ่มีครับบ่กินครับบักพริก บักพริกเดี๋ยวสิแสบท้องกินหลายก็บ่ดีบักพริก ข้าวเช้ากินข้าวเช้าแล้วก็ได้ อัปเดตสถานการณ์ นะครับ หญ้าก็ตัดหมดแล้วอยู่พี่น้องแมวเมื่อวานไปทำบุญนะครับเมื่อวานไปทำบุญอิ่มบุญแฮงหลาย อิ่มบุญจนว่า <laughs> อิ่มบุญก็ว่ากลับมาบ้านบ่อยากฮอดข้าว นะกลับมาบ้านบ่อยากฮอดข้าวบ่อยากกินข้าวเลย ครับหัวหน้าใหญ่ คนเราเกิดมาต้องกินง่ายอยู่ง่ายนะครับบ่จำเป็นต้องกินยากอยู่ยาก เดี๋ยวมันสิยาก ในภายภาคหน้า มีครูบาอาจารย์หลายคนมันบอกว่า เงินสิบ่มีความหมายนะพี่น้อง นะครับในภายภาคหน้าเงินสิบ่มีความหมายถ้าเกิด วันนั้นขึ้นมาถ้าเกิดภัยพิบัติธรรมชาติเข้ามาเล่นงาน โลกของเฮาเนี่ย พวกเงินทองข้าวของนี่สิบ่มีความหมายข้าวของมีความหมายแต่ว่าเงินทองนี่บ่มีความหมายเด้อพี่น้อง ข้าวของจะเป็นของกินของอยู่ของกินมีความหมายนะครับ แต่ว่าเงินทองนี่แทบสิบ่มีความหมาย อันนี้ครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าเด้อพี่น้องบ่แม่นบ่าวเลาะฮ้านเว้าเองเด้ มื้อเช้าตื่นเช้ามาก็ได้ยิน หลวงปู่ศิลา มีลูกศิษย์ลูกหาไปสัมภาษณ์เพิ่นเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆ มันก็ว่า ปี2573เนี่ย2573น้ำสิท่วม หลายๆพื้นที่ในภาคกลางกรุงเทพเฮาน่ะกรุงเทพชลบุรีระยองแถวๆนี้นะครับ มันสิเกิดน้ำหนุนมาจากทะเลน้ำสิท่วม บ่แม่นแต่หลวงปู่ศิลาเพิ่นได้ทำนายไว้นะพี่น้อง หลายๆครูบาอาจารย์หลวงพ่อสนองที่เพิ่น เสียไปแล้วอยู่สุพรรณบุรีเพิ่นก็ทำนายไว้แต่ก่อนหน้านั้นแล้ว น้ำสิท่วมกรุงเทพคนกรุงเทพสิหนีขึ้นมาอยู่เขาใหญ่หลายนะครับพี่น้องครับ อันนี้จริงบ่จริงก็แต่ค่อยพิสูจน์ปี73นะพี่น้องเด้ออยู่มันถึงปี73นะครับ เฮาทำบุญไว้ครับเฮาอย่าประมาท การทำบุญนี่เป็นการต่อชะตาชีวิตนะพี่น้อง เสียนคลิปของบ่าวเลาะฮ้านตลอดเลยว่า บ่าวเลาะฮ้านเป็นหยังคือมักไปแวะ ไปหาเลาะวัดนั้นวัดนี้ก็เพราะว่าบ่าวเลาะฮ้าน ต่อบุญนะครับบ่รู้ว่าวันข้างหน้าเฮาสิเป็นแบบใดเฮาอย่าประมาทนะครับพี่น้องครับ แซ่บ มื้อนี้กินผู้เดียวครับ หัวหน้าใหญ่เพิ่น เตรียมตัวออกสิไปข้างนอกครับ กินข้าวแล้วสิไปข้างนอกสิไปธุระในเมืองขอนแก่นเท่านั้นล่ะ กินข้าวกัน หัวหน้าใหญ่เพิ่นกินแล้ว <laughs> คุณยายก็นอนฟังวิทยุ อาจสิมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ว่ายายได้ฟังวิทยุตลอด ฟังเกี่ยวกับธรรมะธัมโมลาว ลาวก็ต่อดวงไว้ ต่อบุญลาวไว้ บ่าวเลาะฮ้านก็บอกลาวว่า ให้ต่อบุญไว้เด้อยายเด้อ อย่าประมาทเด้อ อายุหลายแล้ว 92 ปีแล้ว 92 ปีนี้นะครับ คุณยายต่อบุญต่อดวงไว้ บั้นปลายชีวิตเขาแล้วครับ ไม้ใกล้ฝั่งแล้ว เฮาบ่รู้ว่าเฮาสิไปยามใด เฮาอย่าประมาท คนเฮามีแต่หาอย่างเดียวครับ บ่ทานะครับ หาไว้เพื่อหยังครับ หาไว้บ่มีประโยชน์ครับ ถ้าถือจุดจุดหนึ่งแล้วสิรู้แล้วว่ามันบ่มีประโยชน์ แนวมีประโยชน์ได้ก็คือบุญ เฮาจากไปแล้ว บุญตัวนี้มันสิหนุนส่งเฮาไปฮอดชาติต่อไปนะครับ บ่แม่นบ่าวเลาะฮ้านเว้าเรื่องความเป็นความนี่เด้ คือเว้าง่ายว่าเฮาต้องเตรียมไว้นะครับ เฮาต้องเตรียมไว้ เห็นบ่ เปิดข่าวเข้ามาก็เห็นประเทศเพื่อนบ้านโน่นนี่นั่นใส่กันแล้ว เฮาบ่ต้องมาสนใจครับ ปล่อยตัววางเป็นกลางไว้ ปล่อยวางไว้ อย่างที่เกิดก็ปล่อยมันเกิดครับพี่น้องครับ เอาละครับ คลิปยาวส่ำนี้ไว้ก่อนนะพี่น้อง ลูกค้าจะกินข้าวก่อน บ่าวเลาะฮ้านกินข้าวก่อน